วันหยุด
Vacation.
ฉันจะไปเที่ยวพักผ่อน
I'm going on vacation.
การเดินทาง
Journey.
การเดินทางยาว
The journey is long.
ปลายทาง
Destination.
ปลายทางของคุณคืออะไร
What is your destination?
โรงแรม
Hotel.
ฉันกำลังจองโรงแรม
I'm booking a hotel.
การจอง
Reservation.
การจองของฉันได้รับการยืนยัน
My reservation is confirmed.
ตั๋ว
Ticket.
ฉันซื้อตั๋ว
I bought the ticket.
หนังสือเดินทาง
Passport.
หนังสือเดินทางของฉันถูกต้อง
My passport is valid.
กระเป๋าเดินทาง
Suitcase.
กระเป๋าเดินทางของฉันพร้อมแล้ว
My suitcase is ready.
กระเป๋าเดินทาง
Luggage.
กระเป๋าของฉันหนัก
My luggage is heavy.
อยู่
Stay.
การเข้าพักของฉันเป็นที่น่าพอใจ
My stay is pleasant.
การท่องเที่ยว
Tourism.
การท่องเที่ยวเป็นที่นิยม
Tourism is popular.
ไกด์นำเที่ยว
Touristic guide.
ฉันมีไกด์นำเที่ยว
I have a tour guide.
การเที่ยวชม
Excursion.
การเดินทางเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
The excursion is interesting.
เยี่ยม
Visit.
ทัวร์เริ่มเวลา สิบนาฬิกา
The tour starts at ten A M.
สถานที่ท่องเที่ยว
Attraction.
สถานที่ท่องเที่ยวสนุก
The attraction is fun.
แผนที่เมือง
City map.
ฉันปรึกษาแผนที่เมือง
I consult the city map.
แผนที่
Map.
ฉันมีแผนที่ของเมือง
I have a map of the city.
การเดินทาง
Trip.
ฉันกำลังเดินทางเรือ
I'm taking a boat trip.
อนุสาวรีย์
Monument.
อนุสาวรีย์นี้มีชื่อเสียง
This monument is famous.
พิพิธภัณฑ์
Museum.
เราเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์
We visit a museum.
ชายหาด
Beach.
ชายหาดนั้นงดงาม
The beach is magnificent.
สระน้ำ
Pool.
สระว่ายน้ำร้อน
The swimming pool is heated.
การฟื้นฟู
Restoration.
การฟื้นฟูนั้นยอดเยี่ยม
The catering is excellent.
ร้านอาหาร
Restaurant.
ฉันจะไปร้านอาหาร
I'm going to the restaurant.
มื้อ
Meal.
อาหารอร่อย
The meal is delicious.
อาหารเช้า
Breakfast.
ฉันทานอาหารเช้า
I'm having breakfast.
อาหารกลางวัน
Lunch.
อาหารกลางวันพร้อม
Lunch is ready.
อาหารเย็น
Dinner.
ฉันกำลังทานอาหารเย็นกับเพื่อนๆ
I'm having dinner with friends.
เพื่อจอง
To book.
ฉันต้องการจองห้องพัก
I need to book a room.
ยกเลิก
Cancel.
ฉันต้องการยกเลิกการจอง
I want to cancel my reservation.
ห้องนอน
Bedroom.
ห้องพักสะดวกสบาย
The room is comfortable.
สำคัญ
Key.
ฉันทำกุญแจหาย
I lost my key.
แผนกต้อนรับ
Reception.
แผนกต้อนรับเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
The reception is open twenty-four hours a day.
เช็คอิน
Check in.
เช็คอินเวลา สิบสี่นาฬิกา
Check-in is at two P M
เช็คเอาท์
Check out.
เช็คเอาท์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
Checkout is at eleven A M
การท่องเที่ยว
Tourism.
การท่องเที่ยวมีการจัดระเบียบอย่างดี
Tourism is well organized.
เว็บไซต์
Website.
ฉันปรึกษาเว็บไซต์โรงแรม
I consult the hotel website.
การขนส่ง
Transportation.
การขนส่งให้บริการดี
Transportation is well served.
รถเช่า
Rental car.
ฉันเช่ารถ
I rented a car.
รถแท็กซี่
Taxi.
ฉันนั่งแท็กซี่
I take a taxi.
รถบัส
Bus.
รถบัสตรงเวลา
The bus is on time.
รถไฟ
Train.
ฉันกำลังนั่งรถไฟในเย็นวันนี้
I'm taking the train this evening.
รถไฟฟ้าใต้ดิน
Metro.
รถไฟใต้ดินเร็ว
The metro is fast.
สนามบิน
Airport.
สนามบินอยู่ไกลจากที่นี่
The airport is far from here.
การขึ้นเครื่อง
Boarding.
การขึ้นเครื่องจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้
Boarding begins soon.
เที่ยวบิน
Flight.
เที่ยวบินของฉันเวลา สิบห้านาฬิกา
My flight is at three P M
การมาถึง
Arrival.
การมาถึงมีกำหนดเวลา สิบแปดนาฬิกา
Arrival is scheduled for six P M
การออกเดินทาง
Departure.
การออกเดินทางมีการวางแผนสำหรับวันพรุ่ง
Departure is planned for tomorrow.
การเดินทาง
Itinerary.
เส้นทางได้รับการวางแผนไว้อย่างดี
The route is well planned.
หนังสือเดินทาง
Passport.
ตรวจสอบหนังสือเดินทางของคุณ
Check your passport.
วีซ่า
Visas.
ฉันต้องการวีซ่า
I need visas.
ประกันการเดินทาง
Travel insurance.
ฉันมีประกันการเดินทาง
I have travel insurance.
กิจกรรม
Activities.
กิจกรรมคืออะไร
What are the activities?
การเดินทางทางเรือ
Boat trip.
เราไปเที่ยวเรือ
We take a boat trip.
การเดินป่า
Hiking.
การเดินป่าดีเยี่ยม
The hike is superb.
ทัวร์จักรยาน
Bike tour.
มาขี่จักรยานกันเถอะ
Let's take a bike ride.
ช้อปปิ้ง
Shopping.
การช้อปปิ้งเป็นเรื่องสนุก
Shopping is fun.
ของที่ระลึก
Souvenir.
ฉันต้องการซื้อของที่ระลึก
I want to buy a souvenir.
การถ่ายภาพ
Photography.
ถ่ายรูปภูมิทัศน์
Take a photograph of the landscape.
แนะนำ
Guide.
คู่มือมีความรู้มาก
The guide is very knowledgeable.
เพื่อวางแผน
To plan.
วางแผนการเดินทางของคุณตอนนี้
Plan your trip now.
การเดินทาง
Organized trip.
ฉันชอบการเดินทางที่เป็นระเบียบ
I prefer an organized trip.
กระเป๋าเดินทาง
Hand luggage.
ฉันเอากระเป๋าเดินทางไป
I take hand luggage.
ความปลอดภัย
Security.
ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ
Safety is important.
ไร้สาย
Wireless.
Wi-Fi ฟรี
Wi-Fi is free.
แลกเปลี่ยนสกุลเงิน
Currency exchange.
การแลกเปลี่ยนสกุลเงินอยู่ที่ไหน
Where is the currency exchange?
เพื่อรับกระเป๋าเดินทาง
To pick up the luggage.
ฉันต้องเก็บกระเป๋าเดินทางของฉัน
I have to collect my luggage.
ถุงใส่ไม้
Toiletry bag.
ฉันมีกระเป๋าห้องน้ำของฉัน
I have my toiletry bag.
แผนผังเว็บไซต์
Sitemap.
ปรึกษาแผนที่ไซต์
Consult the site map.
ซิมการ์ด
SIM card.
ฉันซื้อซิมการ์ด
I bought a SIM card.